สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้นะครับก็เป็น วิดีโอในเรื่องของบทที่สามนะครับเรื่อง ทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะครับ เรื่องแรกนะครับที่เราจะได้เรียนวันนี้นะครับก็คือเรื่องของสมบัติของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ ก่อนที่เราจะขึ้นเนื้อหานะครับก็ให้นักเรียนลองนึกย้อนไปดูนะครับว่ารูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ ที่อยู่ในชีวิตประจำวันของเรา มีอะไรบ้างนะครับ เช่นนะครับการสร้างบ้านนะครับที่ที่เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่ว ก็มีนะครับถ้าแบ่ง รูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วเป็นสองรูปเท่าๆกันนะครับก็จะได้ ข้างละ ครึ่งใช่ไหมครับแล้วก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนั่นเองนะครับ และก็อีกส่วนหนึ่งนะครับก็จะเป็นการ สร้างอุปกรณ์ต่างๆเครื่องใช้ต่างๆนะครับ เช่นโต๊ะเก้าอี้ หรือโซฟา ตู้ ชั้นวางหนังสือต่างๆอย่างนี้นะครับล้วนประกอบไปด้วยรูปสามเหลี่ยมมุมฉากทั้งนั้นนะครับถ้า นักเรียนสังเกตให้ดีๆนะครับ ในทีนี้เราก็มาดูว่ารูปสามเหลี่ยมมุมฉากของเราจะเป็นอย่างไรนะครับเราก็มาดูที่ สไลด์ของเราได้เลยนะครับ ครูให้รูปสามเหลี่ยม A B C นะครับเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก เราจะรู้ได้อย่างไรว่ารูปสามเหลี่ยมรูปนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ เราจะเห็นว่า มีมุมมุมหนึ่งนะครับมีรูปสี่เหลี่ยม เล็กๆนะครับ รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเล็กๆนะครับอยู่ตรงมุมนั้น ถ้ารูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเล็กๆอยู่มุมไหนมุมนั้นแสดงว่าเป็นมุมฉากทันที นะครับ ทีนี้เราก็มารู้ส่วนประกอบของ รูปสามเหลี่ยมมุมฉากว่า เป็นอย่างไรนะครับ เราเรียก ส่วนของเส้นตรง เอ บี ตรงนี้นะครับของเส้นตรง เอ บี ว่า ด้านตรงข้ามมุมฉาก นะครับด้านตรงข้ามมุมฉาก เอ บี คือเส้นไหนนะครับ เอ บี ก็คือเส้นนี้ นะครับ เส้นนี้เป็นด้านตรงข้ามมุมฉาก หรือเราจะสังเกตง่ายๆนะครับมุมฉากอยู่ตรงไหนนะครับ ขีดเข้าไปขีดขึ้นไปนะครับ ชนกับเส้นไหน เส้นนั้นก็คือ เป็น ด้านตรงข้ามมุมฉาก นะครับ ส่วนที่เหลือนะครับ ส่วนของเส้นตรง เอ ซี คือด้านนี้นะครับ และส่วนของเส้นตรง บี ซี ก็คือด้านนี้ นะครับ เราเรียกว่าเป็นด้านประกอบมุมฉาก นะครับ นักเรียนก็ได้รู้เกี่ยวกับ รูปสามเหลี่ยมมุมฉากแล้วนะครับ ซึ่ง แต่ละด้านเราเรียกว่าอย่างไรนะครับเราจะได้นำไปใช้ ต่อไปนะครับ ทีนี้เราเรามาดูนะครับ จากรูปสามเหลี่ยมข้างต้นเมื่อกี้นะครับ ต่อไป ก็จะกำหนดให้ว่ารูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก ที่มีมุม C เป็นมุมฉากเห็นไหมครับเนี่ยนะครับ เนี่ยมี เราพูดง่ายๆว่ามันมีหมวกนะครับอยู่ตรงมุมไหนนะครับมุมนั้นจะเป็นมุม จะเป็นตัวที่อยู่ตรงกลางจะเป็นมุมนะครับจะเป็นค่ามุมนะครับ ทีนี้ มุม เอ ซี บี นะครับเป็นมุมฉาก ก็คือมุมฉากอยู่ตรงที่มุม C นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเห็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก เล็กๆอยู่มุมไหนมุมนั้นจะเป็นมุมฉากนะครับแล้วเราขีด ตรง ขึ้นไป ให้ชนกับด้าน ใดด้านหนึ่งของรูป สามเหลี่ยม ด้านนั้นจะเป็น ด้านตรงข้ามมุมฉากทันทีเพราะนั้น ด้าน C ตัวนี้นะครับด้าน C แทนความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉาก แล้วด้านที่เหลือนะครับก็คือด้าน A แล้วก็ด้าน B นะครับ ด้าน A แล้วก็ด้าน B จะแทนความยาวของด้านประกอบมุมฉากแต่ละด้าน <coughs> นะครับ ประกอบมุมฉากอย่างไร อ้าว A ก็จะอยู่ติดกับมุมฉากใช่ไหมครับ B ก็จะอยู่ติดกับมุมฉากถ้าอยู่ติดมุมฉากอย่างนี้นะครับ เราเรียกว่าด้านประกอบมุมฉาก นะครับ ถ้ามีมุมฉากอยู่ตรงไหนนะครับขีดตรงไป ชนด้านนั้นด้านนั้นจะเป็นด้านตรงข้ามมุมฉากทันทีนะครับ เพราะฉะนั้นเราจึงมาเขียนความสัมพันธ์ของด้านต่างๆของรูปสามเหลี่ยมได้ดังนี้ก็คือ c กำลังสองเท่ากับ a ยกกำลังสองบวก b กำลังสอง นะครับ หรือ เราจะมาพูดอีกอย่างหนึ่งว่า สำหรับ รูปสามเหลี่ยมใดๆกำลังสองของความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉาก เท่ากับ ผลบวกของกำลังสองของความยาวของด้านประกอบมุมฉาก นะครับ นั่นก็คือ ด้านตรงข้ามมุมฉาก ยกกำลังสอง นะครับ เท่ากับ ผลบวก กำลังสอง ของความยาวของด้านประกอบมุมฉากนั่นเองนะครับนักเรียนก็เขียนความสัมพันธ์ของด้าน ทั้งสามของรูปสามเหลี่ยม ได้แล้วนะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวอย่างให้กับนักเรียนได้เรียนรู้เพิ่มเติมเพื่อที่จะได้นำไปทำแบบฝึกหัดนะครับ <coughs> นะครับ จากรูปจงเขียนแสดงความสัมพันธ์ระหว่างความยาวของด้านทั้งสามของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ เราก็มาพิจารณาว่า รูปสามเหลี่ยม ที่เขากำหนดมาให้นี้ นะครับ มีด้าน ใดบ้างแล้วก็ยาวเท่าไหร่นะครับ ก่อนอื่นนะครับเรามาหาว่า ด้านไหนที่เป็นด้านตรงข้ามมุมฉากนะครับนักเรียนสังเกตเห็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากเล็กๆอยู่มุม นี้นะครับแสดงว่ามุมนี้เป็นมุมฉาก เพราะนั้นถ้าเราขีดตรงไป นะครับ ไปชนกับด้านที่มีความยาว C หน่วย นะครับ ก็แสดงว่า C นี้เป็นความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉาก นะครับ ด้านนี้ยาวสี่เซนติเมตรนะครับอยู่ติดกับมุมฉาก ด้านนี้ยาวสามเซนติเมตรอยู่ติดกับมุมฉาก เพราะฉะนั้นด้านที่มีความยาวทั้งสองด้านนี้นะครับ จะเป็น ด้านประกอบมุมฉาก นะครับเพราะฉะนั้นเราก็มาเขียนความสัมพันธ์ได้ก็คือ ด้านตรงข้ามมุมฉากยกกำลังสองก็คือ C ยกกำลังสอง เท่ากับ ด้านประกอบมุมฉาก นะครับ ยกกำลังสองแล้วนำมาบวกกันนะครับ หรือพูดง่ายๆว่า ด้านตรงข้ามมุมฉากยกกำลังสองเท่ากับผลบวกกำลังสองของด้านประกอบมุมฉากนั่นเองนะครับ ก็จะได้ตามนี้นะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ รูปก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับแต่ก็ยังคงเป็นรูป สามเหลี่ยมมุมฉากอยู่เหมือนเดิมนะครับเอาหลักการเดิมนะครับหลักการเดิม รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากเล็กๆอยู่ตรงมุมไหนมุมนั้นเป็น มุมฉากนะครับเมื่อขีดตรงมาชนกับด้านไหนด้านนั้นเป็นด้านตรงข้ามมุมฉากนะครับ เพราะฉะนั้นด้านนี้ที่ยาวสี่เซนติเมตรนี่นะครับก็จะเป็นด้าน ตรงข้ามมุมฉากนะครับ <coughs> ด้าน A อยู่ติดกับมุมฉากแล้วก็ด้าน สามจุดสอง เซนติเมตรก็อยู่ติดกับมุมฉากนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ได้ว่าด้านที่ยาว A หน่วยและด้านที่ยาว สามจุดสอง หน่วยนะครับ เป็นความยาว ของด้านประกอบมุมฉาก เพราะฉะนั้นเราก็สามารถนำมาเขียนเป็น ความสัมพันธ์ได้ก็คือ สี่ยกกำลังสอง เท่ากับ A ยกกำลังสอง บวกกับ สามจุดสอง ยกกำลังสองนะครับ เพราะนั้นนักเรียนต้องจำให้ขึ้นใจนะครับการเขียนความสัมพันธ์ก็คือ ด้านตรงข้ามมุมฉาก ยกกำลังสองเท่ากับ ผลบวก ของด้าน ผลบวกกำลังสองของด้านประกอบมุมฉากนะครับ ก็จะได้ตามนี้นะครับเอาอีกหนึ่งตัวอย่างครับ รูปนี้นะครับ ก็เหมือนกันนะครับ <coughs> เหมือนเดิมเลยนะครับ รูปสี่เหลี่ยม จัตุรัสอยู่มุมไหนมุมนั้นเป็นด้านตรงข้ามมุมฉากนะครับเอาขีด มาชนกับ เส้นที่ยาวสองเซนติเมตรนะครับ เพราะฉะนั้น ด้านที่ยาวสองเซนติเมตรนี้จะเป็นด้าน ตรงข้ามมุมฉากนะครับ ด้าน หนึ่งจุดหก แล้วก็ด้าน A นะครับด้านที่ยาว หนึ่งจุดหก เซนติเมตรแล้วก็ด้านที่ยาว A หน่วย A หน่วยนี้นะครับ ก็จะเป็นด้านประกอบมุมฉาก เพราะนั้นเราก็นำมาเขียนความสัมพันธ์ได้ก็คือ สอง ยกกำลังสองนะครับ เท่ากับ A ยกกำลังส ง บวกกับ หนึ่งจุดหก ยกกำลัง สองอย่างนี้นะครับนักเรียนก็สังเกตเห็นว่าง่ายใช่ไหมครับ ตรงนี้ก็เป็นการเขียนความสัมพันธ์ของ ด้านทั้งสามของรูป สามเหลี่ยมมุมฉากนะครับซึ่งก็จะประกอบไปด้วย ด้านตรงข้ามมุมฉากแล้วก็ด้านประกอบมุมฉากนะครับแล้วก็นำมาเขียนความสัมพันธ์ก็คือด้านตรงข้ามมุมฉากยกกำลังสองเท่ากับผลบวกกำลังสองของด้านประกอบมุมฉากนั่นเองนะครับ ให้นักเรียนท่องให้ขึ้นใจนะครับจำให้ได้นะครับแล้วนำมาใช้ ประโยชน์กับ เรื่องทฤษฎีบทพีทาโกรัสนี้นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นแบบฝึกหัดให้นักเรียนได้ฝึกทำนะครับ จงเขียนแสดงความสัมพันธ์ระหว่างความยาวของด้านทั้งสามของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากที่กำหนดให้ในแต่ละข้อต่อไปนี้นะครับ ก็ให้นักเรียนดำเนินการ เหมือนตัวอย่างที่ครูได้ยกให้ดูทั้งสามตัวอย่างไปเมื่อกี้นะครับ เช่นข้อหนึ่งนะครับ ด้าน นี้ยาว Z หน่วยด้านนี้ยาว x หน่วยด้านนี้ยาว y หน่วย นะครับ เราก็มาดูว่า มุมนี้ มีรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก หรือสี่เหลี่ยมจัตุรัสเล็กๆนะครับ อยู่ขีดมาตรง ชนกับด้านที่ยาว x หน่วยนะครับเพราะฉะนั้นด้านนี้จะเป็นด้านตรงข้ามมุมฉาก นะครับ แล้วก็ด้านที่เหลือนะครับอยู่ติดกับ มุมฉาก นะครับ สองด้านนี้นะครับก็จะเป็นด้านประกอบมุมฉากนั่นเองนะครับ บอกแนวทางให้กับลูกๆนักเรียนได้ ได้ ได้รู้นะครับแล้วก็เป็นแนวทางในการดำเนินการนะครับ ก็หวังว่านักเรียนก็จะทำได้นะครับในข้อหนึ่งข้อสอง ข้อสามแล้วก็ ข้อสี่ นะครับ สำหรับวิดีโอนี้นะครับครูก็ขอจบเพียงเท่านี้ ครับสวัสดีครับ